กราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกระสาบซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญกระสาบมาหนึ่งชนิดนะครับนั่นก็คือชนิดละสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับจึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้กับ พี่ๆน้องๆครับที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญทั้งสาม ปีพศนี้นะครับว่าจะมี ความน่าสะสมนะครับมีความสวยงามนะครับมีรายละเอียดกันเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสามชนิดนี้นะครับเราก็ มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับนั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญสิบบาทครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ถึง จะ ยังไม่เป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับแต่ก็ยังน่าสะสมนะครับซึ่ง ว่ากันว่าจริงๆแล้วนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ โดยเฉพาะเหรียญสิบบาทเนื่องจากว่ารายละเอียดของเหรียญนะครับค่อนข้างจะชัดเจน สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญว่ามีการประเมินราคาไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับข้อมูลของเหรียญครับเป็นเหรียญสิบบาทครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ รายละเอียดของเหรียญก็คือเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีครับสีขาวและสีทองราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจากสลับเรียบนะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังนะครับก็ตรงกลางเหรียญนะครับ จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบรลครับที่เป็นจุดสี่จุดนะครับ ซึ่งอักษรเบรลนี้นะครับก็จะเป็น สัญลักษณ์นะครับ เพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการทางสายตานะครับ ได้รับทราบ ราคาว่าเป็นราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง มีความหมายบอกว่าเลขสิบนะครับสำหรับอักษรเบรลนี้ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ จะมียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ไม่มากไม่น้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ครับ ถ้ายังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญ แบบไหนนะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปสะสมที่เหรียญที่มี ยอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ สามารถพบเจอ ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้า นี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อย ยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ ถือว่าค่อนข้างจะดูดีนะครับสำหรับเหรียญ สิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นี้นะครับ หรือว่าท่านพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูที่ เหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งว่า ลักษณะพิเศษนั้นเป็นยังไงครับ พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าการดูเหรียญ ที่มีลักษณะพิเศษนั้นมีลักษณะพิเศษกันเป็นยังไงบ้าง เราก็มาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ <coughs> นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้สะสม ซึ่งเป็นการชอบส่วนตัวนะครับของแสงเทียนนำทางเอง สำหรับเหรียญ สิบ บาท เนื่องจากว่ารายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เรามาดูข้อมูลของเหรียญครับ ข้อมูลของเหรียญครับ โดยทั่วไปก็จะคล้ายๆกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ นั่นก็คือครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับโลหะสองสีนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ปิ่นพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุยภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น เฟืองจักรสลับเรียบนะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นั่นก็คือครับตรงกลางเหรียญครับจะมีพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมีอักษรเบลครับซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ เบื้องล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวาครับก็จะเป็นตัวอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยและด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้านนะครับ หกแสน แปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ ถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับจึงอยากจะเป็น แนะนำครับแนวทางกับข้อมูลของเหรียญนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับเหรียญที่แสงเทียนนำ แนะนำให้พี่ๆน้องๆครับว่า รายงานให้ฟังว่ายอดผลิตอยู่ที่หกสิบกว่าล้านอาจจะเหลือไม่ครบนะครับเนื่องจากว่าทางกรมกษาปณ์นะครับหรือกรมธนารักษ์ของเราได้มีการเรียกเก็บคืนเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าขึ้นมาเป็นบางส่วนแล้ว เนื่องจากว่าณปัจจุบันนะครับเราใช้เหรียญของ ในหลวงรัชกาลที่สิบกันนะครับ ซึ่งเป็นที่คาดการณ์ครับอีกไม่เกินปีสองปีนี้ครับราคาเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าอาจจะพุ่งสูงขึ้นกันอีกหลายเท่าตัวนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับ มีการประเมินราคาไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี มีการประเมินราคาไว้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งแต่ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับอยากจะแนะนำให้ไปดูที่เหรียญมีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งมีลักษณะพิเศษกันยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นั่นก็คือเหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้เริ่มสะสมกันเนื่องจากว่า เหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับค่อนข้างจะหายากนะครับซึ่ง แสงเทียนก็มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เรามาดูลักษณะทั่วไปของเหรียญนะครับก็คล้ายๆกับปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือครับ จะมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ อยู่ตรงกลางเหรียญนะครับ ซึ่ง เหรียญรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เราจะเป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสี สีขาวและสีทองครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนด้านขวานะครับก็จะ มีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญก็จะคล้ายๆกันนะครับกับสองปีพศที่รายงานขึ้นมานะครับ นั่นก็คือตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับ ก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสอง ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับ จะมียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้า ล้านนะครับ สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยครับสำหรับเทียบกับ เหรียญที่นำมารีวิวด้วยกันอีกสองปีพศนะครับ ยังน้อยกว่านะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่อยากให้เก็บสะสมเพื่อความชอบส่วนบุคคลนะครับ หรืออาจจะเก็บเพื่อไว้ เพื่อนำออกจำหน่ายเพื่อเก็งราคากันนะครับ เนื่องจากว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีข่าวกระแสมา ทางกรมกษาปณ์หรือกรมธนารักษ์ของเรานะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนขึ้นเป็นบางส่วนแล้ว ภายในอีกปีสองปีข้างหน้านะครับ ราคาก็อาจจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ราคาจะประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับ แต่ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ มีเหลือซึ่งราคาอาจจะสูงถึง ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพของเหรียญนะครับ ความสวยงาม และความหายากง่ายของเหรียญยิ่งหายากเท่าไหร่ราคาอาจจะสูงถึงเป็นหลักพันก็ได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตไว้ให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ